และนี่ก็ใกล้จะครบกำหนด3 เดือนแล้วด้วยที่เราจะต้องมาออกครับว่าขานการเมืองอีกครั้ง และทหารทุกคน จะต้องมาเข้าเฝ้ารับราชการเหมือนเดิม เราจะขอรับ น้องสาวของเรา ไว้เป็นนางสนองพระโอษฐ์ของเราก็แล้วกัน เองว่าดีไหม
สนองพระโอษฐ์
สมองยา
ก็แล้วแต่พระองค์จะมีพระมหากรุณาพะยะค่ะ
ก็ดีกว่าอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไร
พะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้รุ่งเช้า พาน้องสาวเองไปเข้าเฝ้าเราก็แล้วกัน
รับได้กล้าวพะยะค่ะ
อย่าลืมนะ นางสนองพระโอษฐ์ และเจอกันกุสุมา
เชิญเสด็จกลับเถิดพะยะค่ะ เอาหมากลับไปด้วย
เฮ้ยจะเอากลับแล้ว โอ้โห ไป
ไม่ต้องการอะไรจากสังคมเนี่ยมึง
ครับ
ไปกลับเมือง
พากลับบ้าน
ไม่เป็นท่าเลย
พากลับบ้าน กลับไม่ได้เดินไม่ได้
ไป
แต่กินแล้วชอบร้องไห้
เป็นไงฮะเป็นไง กุสุมานี่ก็สองคนไม่ห้ามกันเลย
ก็จะไปรู้
พี่บอกว่าถ้าไม่เรียกอย่าออกมา
ก็พี่บอกว่า
เขาไม่มาไหม
ก็มาก็นึกว่าเรียกกุสุมานะสิ
มาไหนเล่าหูเนี่ยหูเนี่ยหูผึ่งเหลือเกิน
พูดใครจะไปรู้แล้ว
ฮะ แหม
เห็นมาก็
เฮ้ย
มันได้ยินนะ
กุสุมาก็คือกุสุมานี่พี่บอกว่าเอาที่ไหนมานี่แหม
ก็ขอโทษ
ขอโทษมันหายไหมเนี่ยจะตบปุ๊บ
แต่ก็ไม่รู้จริงอุ้ย
ยังไม่กลับหรือพี่ค่ะ
หายเมียกู จะเยี่ยวอ่ะ
เหมือนพระองค์
เยี่ยวเลย
ลืม
อ้าว ไม่ใช่โถส้วมเหรอ ขอยืมเมียแป๊บ
เนี่ยมันเป็นพี่น้องกันไม่เคยคุยกันหรือไงฮะ
เปล่าคือสั่งสอนน้องพี่ค่ะคือกิริยามารยาทต่อหน้าพระองค์ท่านไม่ดีไม่งามพี่ค่ะ
ไม่เป็นไร พอดีว่าเราเนี่ยฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า ยังกุสุมาน้องสาวเองเสมอยา ถ้ายังมาเป็นนางสนองพระโอษฐ์เนี่ยดูแล้วมันธรรมดาเกินไปความจริงแล้วมันต้องมีอะไรที่เซอร์ไพรส์มากกว่านี้ และเราก็เป็นม่ายมานานแล้วด้วย
ออนไลน์
พี่ค่ะ
เราจะขอแต่งตั้ง ให้กุสุมา
ออนไลน์
เปลี่ยนจากนางสนองพระโอษฐ์ มาเป็นพระมเหสีของเราชเวลองก็แล้วกันตกลงตามนี้
เดี๋ยวก่อนพี่คะเดี๋ยว
กุสุมาพระองค์ท่านชเวลองช้างก่อน
สิ้นคำดำรัส ก็พานางโอนหายไปครับ
กุสุมา ชเวลอง
โอ๊ย
กุสุมา
โอ้ย สร้างความเสียใจกับสมยา
กุสุมา องค์ชเวลอง ไม่น่าจะเป็นไปได้ เราไม่เข้าใจ จอมเจ้า มาเสแสร้งแย่งเมียเรา
ไปแล้ว
ไม่กลัวเป็นข่าว ความใคร มาแย่งรัก ลบหลู่ ลูกพระ จะอยู่ไม่ใหญ่ชเวลอง
เฮ้ย
มึงแย่งเมียกู
มึงยา
ปล่อยกูปล่อย
หยุดเลย
ไอ้มันแก้ว มึงตบหน้ากูทำไม
แล้วมึงจะไปไหน
กูจะไปฆ่าชเวลอง
มึงจะฆ่าชเวลองเรื่องอะไร
มึงไม่เห็นหรือไงชเวลองแย่งเมียกูไปกูจะไปฆ่าเรา
และชเวลองรู้ไหม ว่ากุสุมาเป็นเมียมึงอ่ะ เพราะเขาไม่รู้ไง มึงบอกว่ากุสุมาเป็นน้องสาว ก็พวกไม่พูดเรื่องจริงไงว่ากุสุมาเป็นเมียมึง มึงกลัวตายใช่ไหม มึงกลัวตายใช่ไหมล่ะ โถ่ย นี่เหรอวะ มึงพูดนักพูดหนา บอกว่าชเวลองคือเหนือชีวิต มินเยอเสมิงยาจานองลองกองมันแก้วแก้วมังกร รับใช้พระองค์ท่านชเวลองมาหลายสิบปี แต่ผู้หญิงคนนี้มึงเจอเพียงไม่กี่วัน มึงกลับจะฆ่าพระองค์ท่านทิ้ง กูคนหนึ่งแหละ ที่เธอทูลชเวลองไว้เหนือชีวิต มึงไปได้เพื่อน มึงไปฆ่าชเวลองได้ แต่มีข้อแม้ มึงต้องข้ามศพกูไปก่อน
มึงพูดมึงน่าเป็นพระเอกมากเลยเบล ไม่น่าเป็นตลกเลย ใจเย็นเพื่อน
เฮ้ยมันก็พูดถูกนะเว้ยมึงก็ใจเย็นๆก่อน
ขอบใจ
พระองค์ท่านเขาไม่รู้ มึงไม่พูดความจริงไปล่ะ
กูผิดเอง
ไม่
กูเป็นคนก่อเอง
อย่าเว้ย
กูไม่ทำแบบนี้แล้ว
อย่าเลิกล้มความตั้งใจ
ไม่
เฮ้ยมันก็ใจเย็นๆ
มึงฆ่ากูเลย
เฮ้ยอย่า
มึงฆ่ากูเลย
ไอ้มันแก้วอย่าเล่นแบบนี้เดี๋ยวมันจะเกิดพลาดขึ้น
ความ
ไม่เอา
ลืมไปซะเพื่อน
กูทำไม่ได้แล้ว
มึงฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลย
เดี๋ยวอย่ากูบอกว่าอย่าเดี๋ยวมันจะเกิดพลาด
เอาชีวิตกูแลกกับเมียมึงเลยไม่ได้มึงฆ่ากูสิมึงฆ่ากูเลย
มึงเพื่อนกูกูทำไม่ได้หรอก อย่าท้ากูดิวะท้ากูเหรอ
เอาเลยครับทนไม่ได้ครับ
นี่
หนีทั้งสตีเลยล่ะ
เยี่ย
อะไรนะ
ล้อเล่นนะเนี่ย จะฆ่ากู
มึงใจเย็นๆกันดิวะ
ล้อเล่น
กูขอบใจมึงสองคนมาก
ก็กูพูดเรื่องจริงเนี่ย
ที่เตือนสติกูเอาไว้วันนี้ มึงจำเอาไว้นะ วันนี้ เป็นวันที่กูเจ็บมากที่สุด ถ้าหากเหตุการณ์นี้เกิดกับมึงสองคนบ้างมึงจะรู้ว่าความเจ็บปวดเป็นยังไง
เฮ้ยมึงใจเย็นก่อนดิ มันก็พูดมีเหตุผลนะเว้ยเพื่อน